ช่วงนี้พิมพ์กำลังเตรียมตัวก่อนจะออกทริปป่าเขา พิมมีเวลาเตรียมตัวแค่ประมาณหนึ่งอาทิตย์ก็เลยจัดตารางซ้อมแบบจริงจังทุกวัน
ก็เลย
วางเป้าไว้เลยว่าถ้าไหวจะตื่นตีห้าให้ได้ทุกเช้า เพราะช่วงเช้าเนี่ยดีที่สุดอากาศดีไม่ชนกับงานด้วย
เข้าบ้านเร็ว
และร่างกายจะได้ปรับตัวก่อนวันจริง
และ
วันนี้พิมพ์ก็เลยเริ่มต้นด้วยการลุกขึ้นตอนตีห้าแบบไม่ต้องตั้งปลุกเลยนะ อากาศเย็นมากรู้สึกว่าน่าจะประมาณ สิบเจ็ด องศาได้
ถึงจะตื่นตีห้าแต่กว่าจะออกมาได้ก็เกือบหกโมงจ้ะ
อุปสรรคของการซ้อมก็คือกินหมูปิ้งไก่ย่างยามเช้านี่แหละท่องไว้เราต้องซ้อมจะหยุดกินตอนนี้ไม่ได้ จะว่าไปแถวบ้านเรานี่ก็มีอะไรให้ชื่นชมเยอะเหมือนกันนะ แต่ว่าหมาก็เยอะเหมือนกัน ถ้าดูเชิงน้องจะวิ่งเข้าหาเราก็ดุไล่ก่อนเลยนะ
อย่าอย่าแอะ
น้องอาจจะอยากเล่นก็ได้ แต่ว่าเราไม่ไว้ใจ หน้าหนาวด้วยไม่อยากได้แผลและแล้วเราก็ไม่ได้ใช้ไฟฟ้าช่วยปั่นเลย
และ
จนมาถึงที่นี่ ที่นี่คือมหาลัยสุรนารี น่าจะเป็นมหาลัยที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานเลยนะทางจักรยานให้ปั่นด้วย
มี
จากบ้านมาถึงนี่ก็ สิบเอ็ด กิโล ก็จะช้าหน่อยเพราะเราไม่ได้ใช้ไฟฟ้าช่วยเลย แต่ว่าเริ่มขาตึงๆแล้ว อย่าต้องสลับใช้ไฟฟ้าบ้างแล้ว เพราะไม่อยากเหนื่อยมากเอาเหนื่อยมากๆไปไว้วันจริงดีกว่าพิมพ์ซ้อมมาได้ประมาณ
เดี๋ยว นี่
สี่ วันแล้วนะ ทางเรียบๆอย่างนี้ปั่นแบบไม่ใช้ไฟฟ้าก็ปั่นแบบสบายขึ้นมากด้านในมอสเนี่ยบรรยากาศดีมากนะ
ด้าน
มีต้นไม้ มีอุโมงค์ต้นไม้ ปั่นเพลินเลยแหละด้านในๆอ่ะก็มีเนินให้เราได้ซ้อมขึ้นเขาจริงเขามันก็จะชันกว่านี้แหละนะ
และ จริง
แต่ว่าแถวบ้านเราไม่มีเขาก็ซ้อมประมาณเนี้ยแหละ ขาตึงไปเราก็กลับมาใช้ไฟฟ้าจริงๆที่ซื้อจักรยานไฟฟ้ามา
จริง
เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาซ้อมก็คือไม่อยากจะซ้อมมาแหละ ปกติมันก็เที่ยวแบบชิลๆไงเจอเนินหน่อย
เจอ
เออถึงฉันไม่ได้ซ้อมมา ฉันมีไฟฟ้าช่วยนะสบายๆ
เป็นจักรยานไฟฟ้า
ปั่นชิลๆในตัวเมืองอะไรก็ได้ แต่ว่าเราก็ชอบไปป่าไปเขาไง แล้วก็เจอแต่ทางเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์มากๆไฟฟ้าก็เหนื่อยเหมือนกันเด้อ
หลังๆนี่ถ้าออกทริปแถวแหล่งธรรมชาติเนี่ยก็ต้องซ้อมไปสักหน่อย เพื่อที่จะได้เที่ยวสนุกเซอร์ไพรส์ยังไงก็ยังพอรับมือไหว
เซอร์
เป็นไงล่ะ พอรู้ว่าจะได้เที่ยวป่าเที่ยวเขาอีกครั้ง ตอนแรกอ้างว่าไม่มีเวลาซ้อมนี่
พอมีแพลนในหัวแล้ว
หาเวลาซ้อมตอนตีห้าได้ทันทีเลย เพื่อการเที่ยวดูจริงจังไหมล่ะ